อากาศวันนี้ค่ะ <laughs> หิมะก็เริ่มจะละลายแล้วนะคะ ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้นะคะแฟนของบีก็จะทำราวผ้านะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะเอาแขวนพวกเสื้อ เนี่ยค่ะ พวกเสื้อโค้ทค่ะเพื่อนๆ ปกติแล้วนะคะ แกก็จะทำตู้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีเวลานะคะ แต่เราซื้ออุปกรณ์อะไรพวกนี้มาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆนะคะ ที่แกว่างๆ แกก็จะทยอยทำค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Kannst du mir da helfen?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย วันนี้แฟนของบีก็ตื่นแต่เช้านะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนไปทำราวแขวนผ้าค่ะ บีก็ได้ขึ้นไปดูนะคะ แล้วก็ช่วยแกหยิบจับเล็กๆน้อยๆค่ะ หลังจากนั้นบีก็ลงมาทำอาหารเช้าให้แฟน หลังจากที่บีได้เตรียมอาหารให้แฟนเสร็จแล้ว บีก็จะมาอบข้าวคั่ว การทำข้าวคั่วก็จะทำแบบง่ายๆ โดยการที่เอาข้าวเหนียวอบใส่หม้อลมร้อนด้วยไฟนะคะ 150 องศา เป็นเวลา 20 นาที หลังจากที่บีอบข้าวคั่วจนครบ 20 นาที บีก็จะเอาตะไคร้กับใบมะกรูดที่บีตากแห้งไว้ เอาใส่ลงไปด้วย บีก็จะอบต่อไปอีก 10 นาที และในขณะที่เราอบข้าวคั่วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา บีก็จะเอาขยะ BO แล้วก็จะเอาขยะรีไซเคิลนะคะมาทิ้ง และบีก็จะพาน้องโทนี่นะออกมาเดินเล่นด้วย ในขณะที่บีกำลังทิ้งขยะอยู่ บีก็ได้ยินเสียงนกร้องนะคะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าถ้าเดี๋ยวพาน้องโทนี่เดินเล่นเสร็จแล้ว ก็จะเอาอาหารไปให้นกนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้บีกับแฟนก็ได้เดินทางนะคะ ไปที่ห้างสรรพสินค้านะคะ เพื่อที่จะซื้อที่ใส่อาหารแล้วก็อาหารนกมาค่ะ ตอนนี้จากเพื่อนๆแฟนของบีนะคะ ก็ได้ทำราวนะคะ ที่ว่า จะให้บีแขวนผ้านะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่บีได้ให้อาหารนกเสร็จแล้วบีก็เลยขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไปดูว่าแฟนของบีทำราวแขวนผ้านะ ไปถึงไหนแล้วแฟนของบีเขาก็ทำค่อนข้างที่จะเร็วมากๆ หลังจากนั้นนะคะบีก็เลยเอาเสื้อผ้ามาแขวนไว้ แล้วก็แฟนของบีก็ลงไปทำราวข้างล่างต่อค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ กิจกรรมของเรานะก็เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะคะ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับ
Für Jacken und Sonstiges zum Wäschetrocknen für hier auch gleich.
โอเค
Kannst du dann da
Ach so.
Und da kommt der Tisch.
Aha. Super, ja.
Im Sommer trocknet das sowieso gut. Da kommen natürlich auch neue Fenster. Aber alles langsam. Jedes Fenster 200 Euro.
ว้าว <laughs> แฟนบีลงมาทำ <laughs> ที่แขวนผ้าให้ข้างล่างนะคะ เวลาที่ซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ก็สามารถที่จะแขวนได้
Ja, dass <clears throat> das nicht alles wegtragen musst oder was.
อือฮึ
Im Sommer ist ja das alles anders mit der Temperatur.
อือฮึยก
Ne? Da hat's ja 40 Grad.
อือฮึ ยก
Fenster aufmachen und
วันนี้นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะอบอุ่นขึ้นนะเพื่อนๆ อากาศดีนะคะ แล้วก็มีแดด <laughs> หลังจากที่บีได้อบข้าวคั่วเสร็จแล้วนะ บีก็ปล่อยไว้ให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาปั่นค่ะ อาหารกลางวันของบีวันนี้นะคะ ก็เป็นหมูน้ำตกนะ หมูนี้ก็เป็นหมูที่นะคะ ลูกชายกับลูกสาวมาเยี่ยม แล้วบีก็ทำไว้เยอะนะคะ หมักไว้เยอะ ก็ยังเหลืออยู่ บีก็เลยเอามาประยุกต์นะคะ เป็นอาหารชนิดอื่น ส่วนอาหารกลางวันของแฟนบีนะคะ บีก็จะทำก๋วยเตี๋ยวค่ะส่วนเส้นนะ มันก็จะเป็นเส้นวุ้นเส้นนะคะ แฟนของบีจะชอบกินเส้นวุ้นเส้นมากๆเลย ถ้าเป็นเส้นเล็กอะค่ะ แกก็จะไม่ค่อยชอบกินนะคะ เราก็จะสังเกตดู ส่วนผักก็จะเป็นผักที่เหลือนะคะ จากการทำบาร์บีคิวนั่นเอง
Bonjour à tous, moi c'est Manu de la chaîne Tout faire soi-même. Il y a quelques années, on avait fabriqué de cire de bois avec ce fameux moule.
<laughs>
Elle ressemblait à ça. Elles étaient compressées manuellement, donc c'était pas une compression.
เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะคะบีก็จะทำแกงส้มนะคะ ใส่กุ้ง ผักของเรานะคะก็จะเป็นผักที่เหลือจากการทำบาร์บีคิวนะคะ เพราะว่าเราซื้อผักมานะคะ มันก็เยอะนะเพื่อนๆ เราก็จะเก็บของเก่ากินนะคะ แต่ว่าจะเป็นเมนูใหม่นะคะ วันนี้บีก็จะมาแกงส้มนะคะ แกงส้มของบีอ่ะบีก็จะใส่ผักที่เหลือจากที่เราทำบาร์บีคิวเนาะ แล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะนี่ แล้วก็ น้ำแกงส้มของบีอ่ะ บีจะทำแบบว่าสำหรับคนอยู่ต่างแดนนะคะ บีจะใส่พริกแกงแดง แล้วก็ใส่กะปิลงไปนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีพาเพื่อนๆนะคะ ชิมนะคะ แกงส้มของเรานะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะเนี่ย เอาละค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอแล้วก็ทักทายเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามากดติดตามค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย สบายที่สุดเลยนะคะ ก็คือน้องโทนี่ของเรานะเพื่อนๆดู อันนี้โซฟาของเขานะคะ ครึ่งหนึ่งของเขาแล้วก็ครึ่งหนึ่งเป็นของบีนะคะ ส่วนตัวใหม่นะจะเป็นของแฟนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับ อือหือ อือหือ ไม่สนใจนะคะ ดู อ่าฮะ โอเค โอเค <laughs> ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.